เอ็งอะเยลลี่ลูกตาเด็กละ ดึกคอ ช่วยด้วย ดึกคอ อ้าวน่ากินจังไม่ใช่หรอก โอ๊ยโอ๊ยน้องตีหัวงั้นกินเลยแล้วกัน ว้าว กินสีส้มก่อนดีกว่า
เอ้า หมดอายุแล้วนี่
โอ๊ยทำไมปวดท้องจังเนี่ย เยลลี่ลูกตา ที่พ่อซื้อมาให้ เราแกะออกหมดแล้วเราจะกินให้หมดเลย
เอ๊ะ น้องอ้าวดีเจ
ครับ
เข้ามาก็ดีเลยเนี่ยพ่อปวดท้อง พ่อฝากน้องหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
หนูเล่นกับพี่แป๊บนึงนะ แล้วนั่งกินอะไรเนี่ย
เยลลี่ลูกตาครับ
โอ้ยกลางค่ำกลางคืนโอ้ยลุกก่อน
น้องไม่มาเล่น น้องน้อง อย่า น้องน้อง น้องน้อง เฮ้ยไม่ให้กินแล้ว อะไรเยลลี่ลูกตาเด็กละ ดึกคอ ช่วยด้วย ดึกคอ
เฮ้ยดีเจเป็นอะไร ฮะเดี๋ยวเลี้ยงตาจิตคอแล้วกินเยอะทำไมเนี่ยยืน เขาบอกว่าให้กดตรงนี้เหนือสะดือแล้วก็กระทอก จับใจดีๆไว้นะลูก
ครับ
สองสาม นั่งก่อนนั่งก่อนโอ้ย โอ้ยโชคดีที่มันออกมานะเนี่ยวันนี้แล้วทำไมดีเจกินยัดขนาดนั้นล่ะลูก
คือน้องมาแย่งของผมอะครับ
อ๋อก็เลยเอ้ยน้องกินไม่ได้ ก็เลย แย่งออกใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เลยรีบกินไม่ให้น้องมาแย่งอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยคราวหลังระวังหน่อยสิเยลลี่เนี่ยลูกมันใหญ่
ครับ
กินเข้าไป 2-3 ลูกทีเดียวเนี่ยติดคอแน่นอนนะ
ครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างเนี่ยอาการเป็นไงบอกพ่อหน่อย
รู้สึกดีครับ
อ๋อโอเคโอเค อ่ะไปนอนพักบนอันนั้นก่อนไปแปรงฟันก่อนไป ระวังหน่อยนะลูก
ครับ
ทุกคนครับจำไว้นะครับว่าการกินเยลลี่เนี่ยไม่ควรที่จะยัดเข้าไปเยอะๆนะครับอาจจะทำให้ติดคอได้นะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีแฟมิลี่นะครับและที่สำคัญคือเด็กเล็กตัวเท่านี้ห้ามให้กินเยลลี่เป็นอันขาดนะครับ ดีเจ อยู่นี่นี่เอง นี่พ่อซื้อเยลลี่ไข่ดาวกลับมาให้
ว้าวเยลลี่ไข่ดาว
กินกับน้องสองคนนะ แต่อย่ากินเยอะนะเข้าใจไหมเดี๋ยวพ่อไปส่งงานข้างบนก่อนนะ กินกับน้องไปนะ
เทใส่แล้ว จากนั้น โอ้เยลลี่น่ากินจริงๆเลย พี่เอาให้หนูหน่อยนะ ได้ นี่ เดี๋ยวรอมันทอดก่อนนะ อ้าว น่ากินจัง ไม่ให้หรอก ไม่ให้หรอก อยากกินใช่ไหมล่ะ อยากกินใช่ไหม โอ๊ยโอ๊ยน้องตีหัวงั้นกินเลยแล้วกัน อร่อย พี่กินก่อนหนูอีกแล้ว ปีปี อ้าวปีปีเป็นอะไร ได้แล้วไข่ดำป้าป้าคะป้าป้าช่วยด้วย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยดีเจ เยลลี่ลูกตาไอ้เยลลี่ติดคอยืนขึ้นยืนขึ้น เอ้ยเฮ้ยโอ้ยเนี่ยนั่งพักก่อนนั่งพักก่อนโอ้ย ดีเจ เนี่ยแหละผลของการรีบกินเห็นไหมรีบกินมากๆเนี่ยเยลลี่มันจะติดคอได้นี่โชคดีที่พ่อมาทันนะเนี่ยแล้วจำไว้ทีหลังเนี่ยอย่ากินแบบยัดอย่างนั้นเข้าใจไหม
ได้ครับ
และอย่าแย่งของน้องกินด้วย
ใช่ใช่
ไปล้างปากไป โอ้ทุกคนจำไว้นะครับเวลากินอะไรก็ตามอย่ายัดอย่างนั้นแล้วก็อย่ารีบกินอย่างนั้นอาจจะติดคอได้และอันตรายถึงชีวิตนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีทีวีบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
หนูยังไม่ได้กินเยลลี่ไข่ดาวเลย ในที่สุดก็ได้ซื้อสักที เยลลี่ลูกตา30 ลูกถูกมากเลย100 เดียวเอง เฮ้ยพ่ออยู่นี่นา เราต้องแอบเอาไว้ก่อน
อ้าวดีเจกลับมาแล้วเหรอลูก เดี๋ยวฝากดูข้างล่างด้วยนะพ่อพาน้องขึ้นข้างบนก่อน ปุ๊บจุ่มไปโว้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  นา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 
ไปแล้วสักที ทีนี้ก็จะได้กินเยลลี่ลูกตา ว้าว กินสีส้มก่อนดีกว่า เอาละ อร่อยอ่ะ เอาละต่อไปสีเขียว อร่อยฟิน อร่อยอ่ะ อร่อยมากๆอิ่มละเก็บไว้กินต่อพรุ่งนี้ดีกว่า ได้นอนสักที สบาย โอ้ยทำไมปวดท้องจังเนี่ย โอ้ย ทำไมปวดท้องจัง ปวดท้องไม่ไหวแล้วไปเข้าห้องน้ำก่อน เอาละ ก็ยังชั่ว เอ้าเฮ้ยมันก็ยังปวดท้องอีก ยังปวดท้องอยู่อีกเลยอ่ะ ไปบอกพ่อดีกว่า พ่อครับผมปวดท้องอ่ะ
เอ้า ว่าไงดีเจปวดท้องเป็นอะไรเนี่ยแล้วเข้าห้องน้ำหรือยังเนี่ย
เข้าแล้วครับ
กี่รอบไปเนี่ย
2-3 รอบแล้วครับ
เฮ้ย2-3 รอบเลยเหรออย่างนี้ท้องเสียแน่เลย ว่าแต่เรากินอะไรแปลกๆไปไหมเนี่ยช่วงเนี้ย
ผมก็ไม่รู้นะครับ
ถ้ากินเหมือนกัน พ่อกับน้องก็ต้องท้องเสียเหมือนกันสิหนูกินอะไรที่แตกต่างจากที่บ้านซื้อมาไหมเนี่ย
ผมกินเยลลี่ลูกตาครับ
ฮะเดี๋ยวนี้ลูกตาเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะไปงั้นพ่อว่าถ้าถ่ายอย่างเงี้ยปวดท้องอย่างเงี้ย ไปหาหมอก่อนไป
ไม่
เนี่ยได้ยามากินเลยเห็นไหม
โอ้
อ่ะ นั่งก่อนลูกอ่ะนั่งเร็วนั่ง เนี่ย สรุปว่าท้องเสียเพราะว่าได้รับเชื้อแบคทีเรียอะไรสักอย่างนึงไงนั่นเยลลี่ลูกตาที่หนูกินใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหนพ่อดูหน่อยสิ เอ้า หมดอายุแล้วนี่นี่เองน่าจะเป็นสาเหตุให้หนูปวดท้อง เนี่ยดีเจก่อนจะกินอะไรเนี่ยดูฉลากให้ดีด้วยนะลูกนะเพราะพ่อคิดไว้แล้วว่าลำไส้อักเสบมันคงไม่ได้เป็นกันง่ายๆหรอกมันต้องใช้ระยะเวลาในการ สะสมอยู่พอสมควรงั้นก็นอนพักผ่อนเยอะๆนะลูกกินยาตามที่หมอสั่งด้วยโอเคทุกคนครับจำไว้นะครับว่าก่อนที่จะกินอะไรเนี่ยอย่าลืมอ่านฉลากให้ชัดเจนนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีแฟมิลี่ครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย